อัปเดตคู่มวยศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายน 2565 ณ เวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่อง 24 2 for You เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาสำหรับคู่มวยครับประกอบไปด้วย คู่ที่ 1 ครับเป็นการพบกันระหว่างจากัวจักรยาน muaythai ยิม พบกับปอหอวอวังพรมในพิกัด 100 ปอนด์คู่ที่ 2 ครับเป็นการพบกันระหว่างก้องกุลา เจี๊ยบรามอินทราพบกับรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาในพิกัด 126 ปอนด์ คู่ที่ 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับพบกับเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยครับในพิกัด 104 ปอนด์และคู่ที่ 4 ครับเป็นคู่เอกนำรายการในช่วงของการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 2 for You ครับเป็นการพบกันระหว่างฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมครับพบกับธนูเพชรวอสังประภัยในพิกัด 132 ปอนด์ และช่วงที่ 2 ครับเป็นการไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube มวยเด็ด789 และก็ช่อง YouTube เพชรยินดีครับ เวลา 20:30 น.ถึงเวลา 22:30 น.คู่ที่ 1 ครับเป็นการพบกันระหว่างโตโยต้าเพชรนาคาพบกับอิเลสบีนัม muaythai ครับจากฝรั่งเศสในพิกัด 121 ปอนด์ คู่ที่ 2 ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรแสนเก่งบอยสงขาพบกับลักดินแดนศักดิ์รุ่งเรืองครับในพิกัด 116 ปอนด์คู่ที่ 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพันล้านไฟเตอร์ muaythai พบกับลุงวิทยาลูกเจ้าแม่ไสทองครับในพิกัด 112 ปอนด์ และคู่ที่ 4 ครับเป็นคู่เอกในช่วงที่ 2 ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์ muaythai พบกับสุรินทร์สสปกรณ์ครับในพิกัด 122 ปอนด์